สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ดี เอ็ม ซี Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการ Zoom Idol นะคะ ก็สามารถติดตามรับชมแบบสดๆแบบนี้ค่ะ ได้ สอง ห้อง Zoom นะคะ ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ็ม แซด นะคะ เรามาติดตามรับชมนะคะ ท่านใดรับฟังอยู่ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความมาให้กำลังใจ หรือว่ามาร่วมกันนะคะ ในการที่จะส่งเสริมหรือว่ามาพูดคุยในแง่คิดมุมมองในการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ ในส่วนในส่วนของรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวของไอดอลที่สลับสับเปลี่ยนนะคะ หมุนเวียนกันมาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ในการดำเนินชีวิต โดยพวกเขาเหล่านั้นได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ไปปรับใช้แล้วชีวิตก็มีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จ และอยากมาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้ทราบกันด้วยค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ เป็นเยาวชนคนเก่งและดีที่เข้าวัดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ได้พบกับคำสอนแล้วก็ศึกษาคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ทำให้มีเข็มทิศ ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องอย่างปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องราวของการปฏิบัติธรรมค่ะ ที่นำพาความสุขแล้วก็ความสำเร็จเบื้องต้นในหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มาให้น้องได้รับรู้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วที่จะมาร่วมกันพูดคุยนะคะ กับสมาชิกซูมทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณจุฑามาศจันทองทิพย์นะคะ หรือว่าน้องนภาค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาเป็นนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สุชาดาและสมาชิกซูมค่ะ
ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าสมาชิกซูมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าน้องนภาเนาะ น้องนภาเนี่ยเรารู้จักตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนนั้นโด่งดังมากในฐานะประธานกฐินสำริด โอ้ต้องถามเรื่องนี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะย้อนกลับไปถึงเรื่องเรื่องราวก่อนเข้าวัด ตอนนั้นที่น้องนภาได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นเด็กเก่งและดี มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเอ่อปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับหน้าที่มีค่านี้ค่ะ
อืมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไปเจาะลึกรายละเอียดนะว่าโอ้โหขั้นตอนตอนนั้นเนี่ยน้องไปทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง เรามาพูดคุยก่อนเลยว่าน้องนภาตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้าวัด น้องนภาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่า หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติคะ
ก็เอ่อเข้าวัดเอ่อตั้งแต่สามขวบค่ะก็มีคุณพ่อคุณแม่พาเข้าวัดด้วยอะค่ะ
อืม โอ้โห ก็แสดงว่าได้รับการหล่อหลอมเนี่ยนะคะ ในวัฒนธรรมชาวพุทธหรือว่าหลักธรรมคำสอนต่างๆเลย ทีนี้ต้องสอบถามว่าจุดเริ่มต้นเข้าวัดตั้งแต่สามขวบ ตอนนั้นน้องนภาจำความได้ไหมคะ มาถึงวัดพระธรรมกายแล้วมาทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็คือเราอยากไปที่ต่างๆเหมือนอยากไปเที่ยวเฉยๆอะค่ะเดินตามพ่อแม่พ่อแม่พาไปไหนเราก็อยากจะไปดูนู่นดูนี่แต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาพาไปไหนแต่ว่าก็อยากจะตามคุณพ่อคุณแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนั้นมาถึงครั้งแรกจำได้ไหมว่าน้องนภามาที่ไหนแล้วก็แบบทำอะไรยังไงบ้างคะ คุณแม่พาไปทำอะไรบ้าง คุณพ่อพาไปทำอะไรบ้าง
อ่าเท่าที่จำได้นะคะก็เหมือนจะมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้น้องนภาค่ะไปเหมือนศูนย์เอ่อที่เขาจะมีคอยดูแลดูแลเด็กๆอะค่ะที่แบบมีเพื่อนๆด้วยมาเล่นกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อให้ผู้ใหญ่ได้ไปปฏิบัติธรรมด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ทีนี้อยากจะฟัง เอ่อ ความในใจของเด็กที่ได้มีโอกาสมาที่ศูนย์เด็กวัดพระธรรมกาย เพราะปกติหลายๆคนอาจจะมีทำหน้าที่ไปดูแลเด็กเนาะ แต่นี่เรามาถามเด็กก่อนว่าเด็กๆตอนนั้นที่เข้าไปในศูนย์เด็กของวัดพระธรรมกายเนี่ย เอ่อ พี่ๆอาสาสมัครเขาให้เราทำอะไรบ้างคะน้องนภา
อ่าก็คือมันหนูก็เข้าไปค่ะก็มีกิจกรรมให้แล้วก็เจอเพื่อนเยอะแยะมากๆมายเลยค่ะแล้วก็มีกิจกรรมทำนู่นทำนี่อะค่ะแล้วก็ถ้าแบบมีโตขึ้นหน่อยก็จะอาจแบบไปเลื่อนขั้นไปศูนย์บูธต่างๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อืม สอบถามเลยว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่พาเรามาหาเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะคะ ตอนเด็กๆตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกสนุกค่ะเพราะว่าได้เจอเพื่อนดีๆเยอะแยะแล้วก็มีพระอาจารย์ด้วยค่ะที่คอยให้ธรรมะมีสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะแล้วก็สอนนำล้างห้องน้ำบ้างค่ะแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูอะค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม โอ้ ต้องถามว่าแล้วตอนนั้นตอนที่เราแบบเป็นเด็กๆอ่ะพอได้มาทำกิจกรรมแบบนี้เกิดความรู้สึกยังไงตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆหนูรู้สึกสนุกไปกับมันค่ะแล้วก็มีแอบแบบปลื้มๆนิดนึงเพราะว่ามีได้เพื่อนด้วยค่ะเพื่อนช่วยกันทำอะค่ะแล้วก็อาจจะมีความแบบว่าเหนื่อยนิดหน่อยแต่รู้สึกว่าทำไปแล้วมันก็สนุกแล้วเราไม่เคยได้เห็นอะไรที่แบบว่าต้องมาช่วยกันทำร่วมกันทำเป็นกิจกรรมหล่อหลอมเด็กอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์เด็กที่พัฒนาแล้วก็อบรมเนาะวัฒนธรรมชาวพุทธให้กับเด็กๆ แล้วก็จะได้โตมาเป็นเด็กเก่งและดีแบบนี้นะคะ ทีนี้พอตอนนั้นเรายังเด็กเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมไปกับเพื่อนๆ พระอาจารย์ได้ทำอะไรหรือว่าพี่ๆทำอะไรเราก็ทำ ทีนี้พอโตขึ้นมาหน่อยล่ะ เราได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่น้องนภาได้มีโอกาสมาวัดเนี่ยความรู้สึกประทับใจตอนที่เราโตขึ้นแล้วพอที่จะรู้ความขึ้นแล้วเนี่ยเราประทับใจอะไรในวัดพระธรรมกายคะ
เอ่อประทับใจอย่างแรกเลยนะคะที่รู้สึกตอนโตขึ้นมาแล้วหนูก็เห็นถึงความสะอาดความเป็นระเบียบของภายในวัดแล้วก็เรื่องเอ่อการนั่งฟังธรรมะของหลวงพี่ที่แผนกบ้างค่ะแล้วก็อ่าให้ทำอ่ามีขัดรองเท้านู่นนี่นั่นรู้สึกว่ามันฝึกให้หนูได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะแล้วก็มีความสะอาดแล้วก็ปลื้มปิติในการทำตรงนี้มากๆเลยอะค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้น้องนภาตามคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดมาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมทุกๆครั้งเลยหรือเปล่าคะที่คุณพ่อคุณแม่มาวัด
ทุกๆครั้งเลยค่ะแล้วก็จะมีวันอาทิตย์ก็ไปทุกๆวันอาทิตย์เลยค่ะที่มีงานบุญค่ะ
อืมต้องถามในยุคของเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เลยนะคะเพราะว่าน้องนภาก็เพิ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนาะแล้วเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเลย เราไม่อยากที่จะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆหรอทำไมเราถึงตามคุณพ่อคุณแม่เข้าวัด
เอ่อหนูรู้สึกว่าการเข้ามาในวัดมันเหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่แปลกใหม่มากๆค่ะได้มาเห็นความเป็นระเบียบความเรียบร้อยค่ะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมีให้นั่งธรรมะด้วยหนูรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบในจุดๆตรงนี้ค่ะแต่ว่าถ้าแบบได้มาเจอได้มาฝึกทำแบบหนูจะรู้สึกว่าชอบในอีกอย่างหนึ่งได้แน่นอนนะคะ
อืมถามจริงๆเลยว่ามันไม่น่าเบื่อหรอการมาวัดมาฟังธรรมมานั่งสมาธิอย่างเงี้ยสำหรับน้องนภาน้องนภาว่าน่าเบื่อไหมเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยกิจกรรมเขาจะต้องแบบมีการ active ตลอดเวลาเนี่ยนะคะแต่เราเข้ามาวัดต้องมานั่งนิ่งๆฟังธรรมอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
หลักๆเลยนะคะถ้าพูดถึงความเป็นวัยรุ่นนะคะหนูก็เจอทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมค่ะหนูก็เอามาเปรียบเทียบทั้งชีวิตทางโลกและชีวิตทางธรรมรู้สึกว่าการได้มาปฏิบัติธรรมในทางธรรมอะค่ะสำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่าได้สงบจิตทำให้หนูมีสมาธิด้วยอะค่ะมันรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มาเปรียบเทียบกันระหว่างทางโลกกับทางธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่าลองให้รู้ว่าแต่ละเอ่อเส้นทางนั้นมันเป็นยังไงแหละแต่ทีนี้เรื่องราวที่ต้องบอกว่า น้องนภาบอกว่าได้นำไปปฏิบัติก็คือเรื่องของการสมานั่งสมาธิเนี่ยนะคะเรานำมาปฏิบัติกับเรื่องของการเรียนตรงนี้อยากถามน้องนภาเลยว่ามันพัฒนาลักษณะนิสัยหรือว่าเรื่องการเรียนของเรายังไงบ้างคะ
อ่าอย่างเรื่องการเรียนนะคะหนูเป็นคนที่แต่ก่อนเลยไม่ค่อยมีสมาธิอะค่ะหลังจากที่ได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิอะค่ะหนูก็เอามาปรับใช้ในการเรียนทำให้หนูมีสมาธิขึ้นเวลาครูสั่งงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะมีสติมากขึ้นตรวจสอบโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ส่งงานได้รวดเร็วทันใจอะค่ะการแบบมีสอบอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูแบบจำได้ขึ้นใจขึ้นแล้วก็เพราะว่าหนูได้นั่งสมาธิก่อนนอนทุกคืนด้วยค่ะทำให้เรามีสมาธิได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับ
อืม
บทเรียนที่เราต้องการศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมเคยมีเพื่อนๆมาถามเคล็ดลับไหมนภาทำไมเธอเอ่อส่งงานได้ตรงเวลาหรือว่าทำไมเธอทำงานเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเคยบอกเพื่อนไหมคะว่าเพราะอะไรเราฝึกอะไร
ก็เคยบอกว่าเออลองนั่งสมาธิดูไหมเราก็แบบมีเอ่อคำเอ่อวลีเด็ดๆอย่างเช่นแบบสัมมาอรหังตึกระลึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนก็แบบตกใจแล้วอยากเอาไปลองทำบ้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเออเป็นคำเด็ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 นะคะ โอ้โฮ สร้าง trend ใหม่นะ <laughs> trend ใหม่เลยเนี่ยนะคะ ฝึกจิตใจนะ สัมมาอรหัง แล้วเพื่อนเอาไปฝึกแล้วเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนก็เอาไปฝึกก่อนแต่ยังไม่ได้มาบอกเลยค่ะ
อืม ยังไม่ได้มาบอกนะ แต่ถือว่าน้องนภาก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วนะ แนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนนะคะ ทีนี้ผลการเรียนมันมีผลการตอบรับที่ดีขึ้นไหม เวลาที่เราสังเกตตัวเองจากการที่ก่อนนั่งสมาธิกับหลังนั่งสมาธิเนี่ย ผลการเรียนเราเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็เปลี่ยนแปลงค่ะถึงจะไม่มากไม่มายแต่รู้สึกว่ารู้สึกเปลี่ยนแปลงกับตัวหนูด้วยเกรดก็เพิ่มขึ้นคะแนนก็เพิ่มขึ้นบางวิชาที่คิดว่าจะตกแต่ก็ภาพเส้นเกือบตกอะไรแบบนี้บ้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะมันมีลุ้นๆอะไรมีเยอะแยะเลยอะค่ะ
อืม อื้อฮือ นะคะ แต่ก็ใช้สมาธิเนี่ยเป็นตัวตั้งเลยนะ ทีนี้ต้องถามเคล็ดลับของคุณพ่อคุณแม่น้องนภาเนาะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเมื่อมันก็ต้องมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ บางทีอยากทำ บางทีไม่อยากทำเนาะ อย่างเช่นการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ของน้องนภามีเทคนิคอะไรที่ทำให้น้องนภารู้สึกว่าอยากสวดมนต์อยากนั่งสมาธิตลอดเผื่อว่าสมาชิกซูมฟังอยู่นะ จะได้นำไปปรับใช้กับเด็กๆบ้างค่ะ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะปฏิบัติให้ดูตามอะค่ะก็คืออาจจะมีขนมบ้างก่อนหน้านี้ให้ตอนเด็กๆอะค่ะให้มาหลอกล่อค่ะแล้วก็คุณพ่อก็จะยิ่งโตขึ้นคุณพ่อจะอธิบายให้เห็นความสำคัญของการนั่งสมาธิสวดมนต์มากขึ้นนะคะหนูก็รู้สึกว่าสนใจแล้วก็อยากปฏิบัติตามทำตามคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นะคะ ตอนแรกก็คือเอาของก่อนเนาะ <laughs> ให้เห็นก่อนเลยว่า เอ๊ะ นั่งสมาธิแล้วเผื่อจะได้นู่นนี่นั่น แต่พอหลังๆต้องมีการอธิบายถึงเหตุและผล ให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ตัวน้องนภาเองก็ได้ปฏิบัติแล้ว แล้วก็รู้สึกดีกับการนั่งสมาธิว่ามันส่งผลดีต่อเรา ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ต้องที่บอกไปเมื่อตอนต้นเนาะว่าน้องนภาเนี่ยเป็นประธานกฐิน ตอนนั้นเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไงคะ ทำไมถึงได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ตรงนั้นคะ
อ่าเรื่องราวก็คือหนูได้ไปอยู่ยุวชนต้อนรับระดับโลกค่ะขึ้นไปต้อนรับหลวงพ่อค่ะแล้วก็ได้มีหลวงพ่อให้ความเมตตาค่ะให้หน้าที่นี้นะคะในการเป็นประธานกฐินนะคะแล้วก็ไปดูจากให้ไปดูกับพี่ๆคนที่เคยมาเป็นแล้วแล้วคือหนูอายุแค่หกขวบหนูก็ไม่รู้ยังไม่รู้ความสำคัญว่าประธานกฐินนี่คืออะไรแต่ว่าได้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะมาช่วยสนับสนุนนะคะแล้วก็เริ่มเลยการที่ไปหาวัดหา
อืม
ขบวนพิธีต่างๆนะคะแล้วก็หนูก็ทำตามแล้วก็นั่งท่องบทนะคะทั้งกล่าวแล้วก็การกฐินครั้งแรกในชีวิตของหนูก็รู้สึกปลื้มมากๆเป็นอะไรใหม่ๆที่หนูตั้งใจที่จะทำอะค่ะ
อืม ตอนนั้นต้องถามน้องนภาตอนเด็กๆเลยอะ เรากล้าที่จะทำยังไง เพราะว่าต้องไปหาทั้งวัด ต้องไป เอ่อ หา เอ่อ บอกบุญเนาะในการทำหน้าที่ตรงนี้อะ เรา เรา เราใช้แรงบันดาลใจอะไรทำให้เราทำหน้าที่ตรงนี้ได้คะ
เอ่อแรงบันดาลใจของหนูก็น่าจะเป็นหลวงพ่อค่ะที่เมตตาให้มาทำตรงหน้าที่นี้ได้เลือกเลือกมาเป็นตัวเราเองแล้วก็เราก็มีอุปสรรคด้วยนะคะก็เป็นพวกอ่าตอนนั้นช่วงนั้นปีนั้นก็คือมีน้ำท่วมวัดด้วยตอนแรืกก็คือรู้จักเอ่อเจ้าอาวาสวัดรู้สึกว่าก็กลัวๆนิดนึงว่าเราจะจมไหมนู่นนี่นั่นไหมแต่ถ้าเราตั้งสติดีๆมีสมาธิอะค่ะก็สามารถจัดการปัญหาพวกนี้ได้ก็คือ
อืม อ ม อืม
เอ่อมีพายเรือมีรองเท้าบูทสรุปว่ามันไม่ใช่ปัญหาเป็นการสร้างสีสันในการทำทอดกฐินนั้นด้วยค่ะเป็นเหมือนเป็นจุดเด่นด้วยค่ะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยค่ะที่ดีมากๆเลยอะค่ะ
โอ้โฮ นะคะ โอ้โฮ จากเด็กน้อยๆวันนั้นนะ ในการทำหน้าที่เป็นประธานกฐิน จนวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเรา ความรู้สึกวันนั้นที่เราทำสำเร็จ เราเป็นประธานกฐินตัวน้อยที่แบบใจเกินร้อยเนี่ยนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงคะน้องนภา
รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เอ่อไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงจุดจุดนี้แต่ก็เพราะด้วยบุญเราด้วยค่ะแล้วก็ปลื้มในบุญแล้วก็ตั้งใจในการทำในหน้าที่ตรงนี้ค่ะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยอะค่ะ
อืม ทีนี้ถ้าอยากให้น้องนภาได้ทำหน้าที่เชิญชวนน้องๆเยาวชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่จะเป็นเด็กเก่งและดีในอนาคตเนี่ย อยากให้น้องนภาได้ทำหน้าที่เชิญชวนเยาวชนคนเก่งและดีหน่อย มีโอกาสแล้วตอนนี้เตรียมตัวได้ เชิญชวนน้องๆมาร่วมกันนะคะ ในการที่จะแบบมีโอกาสได้ไปทำหน้าที่แบบน้องนภาบ้างค่ะ
ก็อยากให้เชิญชวนพี่ๆนะคะแล้วก็เยาวชนน้องๆหนูที่มีความฝันหรือว่าอยากจะเป็นแบบน้องนภานะคะก็ขอเชิญชวนนะคะให้มาร่วมอ่าเริ่มจากเล็กๆก่อนตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะค่อยๆทำทีละนิดนะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ในทุกๆวันค่ะแล้วก็ฝันก็จะกลายเป็นจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม นะคะ นี่น้องนภาบอกเคล็ดลับแล้วนะ สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน อันนี้เป็นสิ่งควบคู่เลยที่จะทำให้เป้าหมายในการที่เราจะทำภารกิจต่างๆได้สำเร็จเลย นอกจากเรื่องของการสวดมนต์ เรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้ว เห็นบอกว่านำธรรมะที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอีก ก็คือเรื่องของการรักษาศีล เป็นยังไงคะกับการรักษาศีลในวัยเด็กแบบนี้ค่ะน้องนภา
ก็ช่วงแรกๆค่ะเริ่มต้นก็จะมีรักษาศีลห้าไปก่อนแล้วก็คุณพ่อด้วยค่ะได้เชิญชวนชักชวนมาลองเป็นปรับดูเป็นรักษาศีลแปดในทุกๆวันพระดูค่ะหนูก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำแต่ก็อยากลองทำดูค่ะรู้สึกก็ปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะรู้สึกว่าเริ่มชินไปแล้วแล้วก็เอ่อได้ทำบุญด้วยค่ะได้เหมือนได้สะสมบุญด้วยทั้งศีลห้าศีลแปดเลยค่ะ
อืม ต้องถามน้องนภาเลยเนาะว่าเวลาที่เราไปอยู่ในสังคมเพื่อน แล้วเผื่อว่าวันนั้นเป็นวันพระ แต่เราต้องไปเรียน เราต้องรักษาศีลแปด ตรงนี้น้องนภาบอกกับเพื่อนหรือว่า เอ่ ใช้ชีวิตอย่างไรอ่ะให้เหมาะสมกับทางโลกเนี่ยนะคะ แล้วก็ทางธรรมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าบอกกับเพื่อนๆก็เหมือนแบบว่าเออเราวันนี้เราแบบว่างดกินข้าวเย็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะมีถือศีลแปดด้วยนะเพื่อนก็ตกใจค่ะหนูเพื่อนนึกว่าหนูแบบบวชชีด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
<laughs> ก็หนูก็บอกว่าเออก็ถือศีลแปดนี้แต่ว่าเพื่อนก็ดูเหมือนสนใจนะคะ <laughs> เพราะว่าเหมือนเพื่อนอยากลดน้ำหนักอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
ก็ถือว่าก็เอาไปลองทำดูได้นะก็ได้บุญไปด้วยด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม ได้บุญไปด้วยแล้วก็สวยได้ด้วยนะคะ ในชาตินี้เลย นะ <laughs> นะ เพราะว่าช่วงนี้นะวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าการรักษาศีลนี่ก็สำคัญเลย แล้วตรงนี้เวลาที่เราเราสังเกตเห็นความแตกต่างไหมของน้องนภากับเพื่อนๆเนาะในขณะที่เราเนี่ยรักษาศีลแบบครบถ้วนเลยบางวันก็ศีลแปดด้วยเนี่ย ข้อดีต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวของเราเองเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง อยากให้น้องนภาได้แชร์หน่อยเพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะสนใจรักษาศีลแบบน้องนภาเนี่ยค่ะ
ข้อดีของการรักษาศีลห้าศีลแปดที่มาเจอกับเพื่อนๆก็คือเรารู้สึกว่าเรามีสมาธิมากขึ้นเรามีสติมากขึ้นแล้วก็เราเหมือนมีเพิ่มระดับในตัวเองเวลาเราได้มองเพื่อนการคบเพื่อนด้วยเรามองได้หมดเลยว่าเออคนนี้เป็นคนที่เราสามารถคบได้แต่ถ้าคนนี้อาจจะยังไม่ถูกกับเราเราสามารถมองได้หมดในระดับในถ้าเรามีศีลมีธรรมะพร้อมแล้วเราดูได้หมดเลยค่ะว่าเพื่อนคนไหนดีเพื่อนคนไหนที่อาจจะยังไม่เหมาะกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมเรียกได้ว่าเลือกคบคนได้เลยเนาะก็คือเลือกคบคนที่อาจจะศีลเสมอกันแล้วก็มีเอ่อปัญญามีทิฏฐิเสมอกันเพื่อที่จะทำให้เราไม่ไขว้เขวในเส้นทางที่จะเป็นคนเก่งและดีเนี่ยนะคะเพราะว่าเรารู้จักศีลและมีศีลเป็นตัวตั้งแล้วก็เลือกคบได้อ่ะอันนี้นะสมาชิกซูมนำไปใช้ได้เลยนะคะเรื่องของการรักษาศีลเนี่ยมันก็จะสามารถคัดเลือกคนให้เราได้ด้วย อ่าแล้วอย่างนี้น้องนภาได้มีโอกาสมารับบุญเป็นอาสาสมัครต่างๆในวัดด้วยไหมคะ
ได้บุญด้วยค่ะมีต้อนรับยุวชนระดับโลกแล้วก็มีแผนกพิธีกรรมด้วยค่ะ
อืมตรงนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้น้องนภาได้แชร์หน่อยว่าเรามาทำหน้าที่ตรงนี้มีความสุขยังไงบ้างคะ
หน้าที่นี้มีสองหน้าที่ค่ะที่มีต้อนรับก็คือจะมีต้อนรับประธานสงฆ์ต้อนรับหลวงพ่อค่ะแล้วก็หนูรู้สึกปลื้มในหน้าที่ตรงนี้ก็คือหนูยังเป็นเด็กแต่ก็สนุกไปกับมันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้บุญด้วยแล้วก็มีเป็นสีสันต่างๆตอนสมัยเด็กๆเขาจะมีแบบที่คาดหัวรูปผลไม้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อสร้างสีสันให้กับการปฏิบัติธรรมการทำบุญด้วยค่ะแล้วก็อีกแผนกหนึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนตอนที่หนูโตขึ้นค่ะอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะหนูก็ปัจจุบันในช่วงนี้ที่หนูทำอยู่ก็เป็นแผนกของพิธีกรรมค่ะได้ดูแลเจ้าภาพนะคะดูแลขบวนแล้วก็พิธีต่างๆค่ะที่ได้มารับโอกาสตรงนี้หนูรู้สึกว่าปลื้มมากๆค่ะได้รู้ทุกงานในวัดในวัดพระธรรมกายด้วยค่ะได้ดู
อืม อืม
คุมหมดทุกที่ค่ะรู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยอะค่ะ
อืม ตรงนี้มันฝึกหรือว่าพัฒนานิสัยหรือว่าพัฒนาบุคลิกภาพให้กับเราได้ด้วยไหมคะน้องนภา
อ่าฝึกได้เลยค่ะยิ่งได้จากแผนกพิธีกรรมคือฝึกบุคลิกให้หนูคือต้องแบบว่าต้องเนี้ยบต้องเป๊ะทุกอย่างค่ะต้องแบบชุดต้องขาวสะอาดแล้วก็การเดินการยืนผมหน้าต้องครบหมดเลยค่ะรู้สึกว่าหนูเป็นระเบียบเพิ่มขึ้นมากๆเลยอะค่ะ
อืม โอ้โห นี่นะคะ เยาวชนฟังเอาไว้นะ มีโอกาสได้มาเป็นอาสาสมัครเนี่ย ก็ได้ฝึกแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพตัวเองด้วย ทีนี้อีกหนึ่งกิจกรรมต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับวัยของน้องนภาเลยแหละ เพราะว่าเรื่องของกิจกรรมออนไลน์ ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมานะ โควิด สิบเก้า เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาวัด มาเป็นอาสาสมัครแบบ เอ่อ ช่วงแรกๆที่เรายังมีโอกาสเปิดวัดนะคะ กิจกรรมออนไลน์น้องนภาสั่งสมบุญอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็จะมีช่วงออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเปิดซูมทุกเช้าแล้วก็ตลอดยันถึงเย็นเลยค่ะหนูก็ได้ปฏิบัติธรรมได้อ่าถวายภัตตาหารอ่าแล้วก็บูชาเจดีย์เลยกับอ่าในซูมได้หมดเลยอะค่ะ
อืม ต้องถามว่ามันมีความ ถ้าจะถามเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ย อื้อหือ พี่แอนไม่รู้ว่าจะถามถูกไหม มันยากไหมคะ น้องนภากับการที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านทางออนไลน์ คือมันไม่ยากในส่วนของการทำหรอก แต่เรื่องของใจล่ะ เออ เทคนิคไม่ยากนะ แต่เรื่องของใจเราจะนำใจของเราเนี่ยให้กลับมาสั่งสมบุญออนไลน์ได้อย่างไร เพราะว่า โอ้โห สื่อต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลย ทำไมน้องนภาถึงเลือกที่อยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์
ช่วงแรกๆค่ะอาจจะยังปรับตัวยากนิดนึงเพราะว่าหนูจะต้องมีการเรียนออนไลน์ควบคู่ไปด้วยค่ะก็คือเราเหมือนจะต้องมีการแบ่งเวลานิดนึงค่ะว่าเวลาอ่าช่วงกลางวันเราจะต้องเรียนอ่ะก็เรียนไปสักสองสามชั่วโมงแต่ช่วงตกเย็นอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีเวลาแล้วก็มาเปิดซูมดูบ้างเพื่อจะเอ่อควบคุมสมาธิสติของเรากลับมาให้อยู่ในทางบุญนะคะให้ได้ค่ะไอ้ประมาณนี้ก็คือให้แบ่งเวลากับตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วใจเราไม่ไขว้เขวไปหายูทูบเบอร์สายอื่นเหรอคะ <laughs> ฮะอยากที่จะมาสั่งสมบุญ
ก็ไม่
อ่ะ เรา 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 เราแบบ อื้อหือ ตัดสินใจให้มันเชื่อดเฉือนกันยังไง ช่วงชิงกันยังไงคะ น้องนภา
แต่ถ้าแบบช่วงแรกๆก็มีบ้างอยากเอ้ยอยากไปเปิดดูอันโน้นอยากไปเปิดดูอันนี้แต่ว่าถ้าสมมติปฏิบัติไปเรื่อยๆเราเห็นความเห็นถึงความสำคัญของมันว่าเออเราต้องตักตวงบุญแล้วก็มีซูมอย่างนี้ยิ่งโควิดด้วยเราออกไปไหนไม่ได้เลยแต่ว่าเนี้ยคือมีบุญยื่นเอาให้มาอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำหรออย่างเงี้ยเราก็เลยฝึกตัวเองค่ะตอนแรกก็คือกั้นใจไปก่อนอย่าดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เมื่อแบ่งเวลาเห็นถึงความสำคัญของของบุญนะคะก็อ่ะเราเริ่มทำได้และเราเริ่มปรับตัวได้เรื่อยๆแล้วก็ทำมันไปทุกๆวันในการแบ่งเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อื ม โอ้โห ก็เรียกได้ว่าแบ่งเวลาให้ความสำคัญ แล้วก็เกิดความคุ้นชิน ให้เราฝึกนิสัยในการที่รักในการสั่งสมบุญ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ น้องนภา เป็นเด็กเก่งและดีมากๆเลย ทีนี้ต้องมาถามคำถามนี้เลยค่ะว่า ได้มีโอกาสเข้าวัดตั้งแต่สามขวบเนี่ยนะคะ อืม ชีวิตเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลย ความรู้สึกจากใจค่ะน้องนภาว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับน้องนภาแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
รู้สึกว่าครอบครัวหนูโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มาเจอวัดพระธรรมกาย ที่ได้มาศึกษาธรรมะของวัดพระธรรมกาย รู้สึกว่าเราโชคดี แล้วก็ได้อยู่ในบุญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็คือจะนั่งธรรมะนั่งสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่ในบุญทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีแบบวิกฤตโควิดนู่นนี่นั่น แต่เราก็ไม่หวั่นไหวกับมันค่ะ เข้าซูมทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ตึกระลึกถึงบุญทุกวันเลยค่ะ ตลอดเลยค่ะ รู้สึกปลื้มมากๆค่ะ
อืมนะคะ ในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายแนวทางในการดำเนินชีวิตของน้องนภาเป็นยังไงต่อไปคะ
ข้อคิดของหนูอะค่ะ ก็คือหนูได้มีสมาธิมีธรรมะให้กับตัวเอง ได้ฝึกอบรมในตัวเองด้วย ฝึกอบรมจิตใจของตัวเอง แล้วก็ถ้าเป้าหมายของหนูที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ หนูก็คือจะศึกษาธรรมะ แล้วก็เป็นคนที่เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธศาสนาตลอดเลยค่ะ เป้าหมายของหนูคือไปทางธรรมได้ตลอดจนสิ้นลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าหนูได้ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้งแล้วค่ะ ก็อยากจะปฏิบัติธรรมต่อไปค่ะ
โอ้โฮ ได้ฟังน้องนภาอย่างนี้เราก็ชื่นใจเนาะ คำที่คุณครูไม่ใหญ่เคยกล่าวไว้ว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยสร้างมาเพื่อเป็นโรงเรียนสอนศีลธรรมอย่างแท้จริงเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วก็มันได้ปลูกฝังลงไปในจิตใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบน้องนภาแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะอยากให้น้องนภาได้เชิญชวนหน่อยเนาะ เอ่อ เยาวชนนะคะที่ยังไม่ได้มีโอกาสเปิดใจเนี่ยมาศึกษาธรรมะว่าให้เชิญชวนเขาหน่อยว่าการศึกษาธรรมะหรือว่ามีธรรมะในใจเนี่ยมันจะส่งผลดีอย่างไรกับเยาวชนบ้างคะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็ให้มาลองศึกษาธรรมะเริ่มจากอันสิ่งเล็กๆก่อน เช่นสวดมนต์นั่งสมาธิ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ช่วยให้เรามีสมาธิในการดำเนินชีวิต มีสติในการเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้บุญไปในตัวด้วยอะค่ะ
อืมนะคะ เชิญชวนแล้วทีนี้ทุกครั้งที่เราฟังน้องนภามาตลอดเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็นกัลยาณมิตรที่สำคัญอย่างยิ่ง น้องนภาอยากขอบคุณอะไรคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องนภาได้เข้ามาสู่เส้นทางดีๆแบบนี้คะ
ก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่พาหนูได้มาศึกษา ได้อยู่ในบุญค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องบุญต่างๆ พาไปทำในทุกๆบุญเลยค่ะ มีบุญอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปหมด ทำให้หนูได้รู้ เรื่องบุญต่างๆอีกมากมายค่ะรู้สึกว่าเราโชคดีที่เกิดมาอยู่ในกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆวันนี้เลยอะค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะที่เยาวชนคนเก่งและดีเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะที่น้องนภาได้มีโอกาสทำทั้งกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงตอนนี้โตขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้วก็นำธรรมะไปปรับใช้ได้โดยที่ไม่ขัดข้องเลยเพราะว่าใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลาเลยวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะ น้องนภานะคะหรือว่าคุณจุฑามาศจันทองทิพย์ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยแล้วก็มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเรื่องราวนะคะของเด็กเก่งและดีที่ต้องบอกว่าทุกๆคนมีส่วนในการที่จะร่วมสร้างเยาวชนคนเก่งและดีแบบนี้ให้เกิดขึ้นในสังคมได้นะคะพาลูกๆหลานๆนะคะพาเด็กๆมาเข้าวัดมาสั่งสมบุญตั้งแต่เด็กๆปลูกฝังเรื่องราวดีๆในพระพุทธศาสนารวมไปถึงส่งเสริมค่ะให้เขาได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ของชาวพุทธที่แท้จริงแบบนี้แน่นอนว่า โลกเรานะคะก็จะเกิดเยาวชนคนเก่งและดีแล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปด้วยนะคะวันนี้สมาชิกซูมนะคะโอ้โหอนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยโตเป็นสาวแล้วสวยมากเลยนะคะแต่ละท่านก็เห็นเด็กเก่งและดีที่ทุกท่านเองได้มีส่วนในการร่วมสร้างเพราะว่าทุกท่านนั้นได้มีโอกาสสร้างวัดพระธรรมกายขึ้นมาซึ่งเป็นโรงเรียนในการสอนศีลธรรมนั่นเองค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ